ฝนตกหนักยามค่ำคืน บ้านไม้เก่าๆ รกด้วยของเก่าที่กองพะเนิน สนามหญ้าขึ้นรก ชายชราอยู่ในครัวเก่า ใช้กระทะเก่าๆ ผัดอาหารด้วยท่าทางเคยชิน เขานั่งกินข้าวลำพังบนพื้นไม้กลางบ้าน มีจานชามเก่าๆวางอยู่รอบๆ ความเงียบถูกเจาะด้วยเสียงแมวร้องเบาๆบนหลังคา ชายชราทำทีเมินเสียง กินข้าวไปเรื่อยๆ แต่สีหน้าแสดงออกว่ารำคาญ เสียงแมวดังขึ้น เขาหยิบไม้กวาดกระทุ้งหลังคาเสียงดัง แล้วเสียงก็เงียบลง ชายชราล้างจานในมุมครัว มองเหม่อออกไปข้างนอกอย่างไม่สนใจเสียงชีวิตอื่นๆ เขากลับมานั่งดูทีวีเก่า รุ่นจอเล็ก สัญญาณซ่าๆ มีแสงกระพริบ เสียงลูกแมวร้องกลับมาอีกครั้ง คราวนี้เบากว่าเดิม คล้ายหมดแรง ชายชราสูดหายใจแรง ทำเป็นไม่สนใจ แต่สายตายังเหลือบขึ้นไปฟังเสียง เขาปูเสื่อเก่า หมอนยุบ มุ้งขาดขาด เตรียมนอน แต่ยังได้ยินเสียงแมวแผ่วๆอยู่ ตะแคงพลิกไปมา สีหน้าไม่สบายใจนัก จนในที่สุดก็หลับไป รุ่งเช้า แสงแดดลอดช่องไม้เก่าเข้ามาในบ้าน เขาหยิบลังไม้เก่ามาซ้อนกัน ปีนขึ้นหลังคาอย่างทุลักทุเล พบลูกแมวส้มตัวเล็กๆ นอนสม หายใจแผ่ว ดวงตาเบิกโพลงอย่างอ่อนแรง ชายชราพึมพำเบาๆว่า ภาระอีกแล้ว แต่ยังคงค่อยๆ เอื้อมมืออุ้มลูกแมวลงมา เขาวางลูกแมวไว้หน้าบ้าน หันหลังเดินเข้าบ้าน ปล่อยให้มันนอนอยู่กลางฝนที่เริ่มโปรยลงมาอีกครั้งฝนกระหน่ำลงบนหลังคา ลูกแมวยังคงนอนร้องเบาๆ ตัดกับบรรยากาศบ้านเก่าที่เงียบเหงา ขณะที่ชายชรานั่งกอดอกอยู่ในบ้านมืดๆอย่างเย็นชา